สวัสดีครับ พบกับผม RGOO Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำบัญชีขายของออนไลน์นะครับ โดยตัวอย่างที่ผมทำให้ดูวันนี้เนี่ยจะเป็นการทำบัญชีขายของออนไลน์จากแพลตฟอร์ม Lazada นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ขายของออนไลน์ในแพลตฟอร์มของ Facebook หรือว่า Shopee นะครับ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ด้วยกันได้นะครับผม ผมขออนุญาต เกริ่นนิดนึงนะครับผม สำหรับตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งขายของออนไลน์ใน Lazada มาทั้งหมดก็ ตอนนี้ก็ 11 เดือนแล้วนะครับผม ซึ่งแรกๆเนี่ยผมก็ทำบัญชีไม่เป็นเนาะก็รู้สึกว่า ตัวเองขายของไปเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามีกำไรเท่าไหร่เนาะก็รู้สึกว่าเราจะเอาเงิน กำไรที่ได้จากการขายของมาใช้ส่วนตัว ก็หยิบมาใช้ไม่ได้เนาะก็รู้สึกว่า วุ่นวายดีเหมือนกัน ก็สุดท้ายก็มานั่ง คิดนั่งทำตารางทำ Excel ดูนะครับผมก็ได้สรุปออกมาเป็น ตัวอย่างที่ผมจะทำให้เพื่อนๆดูวันนี้เนาะก็ผมขออนุญาต พูดถึงข้อดีของการทำ บัญชีนะครับผม คิดค่าขนส่งเราเกินทำให้เราขาดทุนกำไรเท่าไหร่ ทำให้เราสามารถยื่นเคลมทีหลังได้สะดวกรวดเร็วนะครับผม ข้อดีข้อต่อไปนะครับก็ เวลาเราขายของจบแต่ละรอบบิลแต่ละ1อาทิตย์นะครับผมสำหรับใน Lazada เนาะ ก็เราสามารถทราบ ได้ทันทีเลยนะครับว่ารอบบิลนี้เนี่ยเรามีกำไรจากการขายของเท่าไหร่ ซึ่งกำไรนั้นคิดเป็นกำไรสุทธินะครับ ก็กำไรสุทธินั้นเราสามารถนำกำไรนั้นไปใช้จ่ายส่วนตัวได้โดยที่ไม่กระทบกับเงินต้นทุนของเราเลยนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมาขายของในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆทำบัญชีนะครับ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มของ Lazada นะครับและ Shopee นะครับ ส่วนมากนะครับทุกๆ1รอบบิลจากที่ผมทำบัญชีมา 11 เดือนนะครับ ก็จะมี เกือบทุกรอบบิลเลยนะครับผมที่ทาง Lazada หรือว่า Shopee เนี่ย คิดค่าขนส่งเราเกินเนาะทำให้เราต้องไปตามเคลมทีหลัง สำหรับใครที่ไม่ได้ทำบัญชีหลายๆคนคงไม่รู้ตัวนะครับผมว่าคุณนั้นได้ขาดทุนกำไรไป ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมนะครับผมก็ถ้าเกิดผมพูดติดๆขัดๆหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนผมต้อง กราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับวิธีการทำบัญชีเนาะ ไปกันเลย
หลังจากเพื่อนๆเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆสร้างตารางตามหัวข้อของผมได้เลยนะครับ ก็ตารางตัวนี้เนี่ยเป็นตารางที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ เป็นตารางที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ผมคิดว่า เพื่อนๆคนไหนที่ขายของออนไลน์หรือว่าขายของใน Lazada เนี่ย สามารถนำตารางตัวนี้เนี่ยไปใช้ กับร้านค้าของตัวเองได้เลยนะครับ มันตอบโจทย์มากๆ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละหัวข้อนะครับผม ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันครับ ก็ช่องแรกนะครับ เป็นรายชื่อสินค้า ช่องนี้เนี่ยให้เพื่อนๆ ใส่ สินค้าที่เพื่อนๆขายนะครับผม ช่องต่อไปนะครับ ราคาขายช่องนี้เนี่ยก็ให้เราใส่ราคาสินค้าที่เราขายใน Lazada นะครับ ก็สมมติเพื่อนๆขาย สินค้าแรกนะครับ เป็นข้าวสารเนาะ ข้าวสาร ก็ราคาขาย 150 บาท ส่วนช่องถัดมานะครับจำนวนที่ขาย ก็คือสมมติลูกค้าสั่งซื้อเรามา 2 ชิ้นนะครับ ก็เราก็ใส่เลข 2 เข้าไป ส่วนช่องนี้เนี่ยก็คือรวมเงินที่ขายได้ ก็คือมาจาก 2 ช่องแรก คูณกันนะครับผม จำนวน 300 บาทนะ ส่วนช่องถัดมาครับผม ค่าคอม Lazada ก็คือค่าคอมมิชชั่นนะครับผม ที่ Lazada เก็บเรา 2.14% ก็เราก็มาใส่ช่องนี้นะครับ ช่องถัดไปนะครับผม ค่าส่ง ที่ลูกค้าจ่ายมา แล้วก็ เอามาคีย์ในช่องนี้ได้เลยนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ ค่าส่งที่ร้านเสียจริง ช่องนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถดูได้หลังจากที่ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วนะครับ ก็ให้มาคีย์ในช่องนี้ได้เลย ส่วนช่องถัดไปนะครับผม ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับผม กำไรหรือขาดทุนค่าขนส่ง ช่องนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ขายของใน Lazada นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่ ไม่เคยเช็ค ไม่เคยตรวจสอบเลยเนี่ย เพื่อนๆเสี่ยงที่จะขาดทุนกำไรนะครับ เพราะว่า บางออเดอร์เนี่ยกำไรของเราเนี่ยต้องมา หักลบกับค่าขนส่งที่โดน Lazada เขาเก็บเกินไป ทั้งๆที่เราไม่รู้ตัวเลย แต่สำหรับใครที่ทำบัญชีตามของผมนะครับ เพื่อนๆจะสามารถรู้ได้เลยว่า แต่ละออเดอร์มีออเดอร์ไหนบ้างที่เราจะต้องตามเคลมค่าขนส่งคืนทีหลัง และมีออเดอร์ไหนบ้างที่เราได้กำไรค่าขนส่ง ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะช่องนี้ ส่วนช่องถัดไปครับผม ช่องนี้เนี่ยเป็นเงิน หักค่าใช้จ่ายเท่ากับเงินขายได้ลบค่าส่งลูกค้า ลบค่าส่งจริง ลบค่าคอม Lazada ลบคูปองร้านค้า สรุปง่ายๆ ช่องนี้เนี่ยมันมาจากการ ทุกๆช่องเนี่ยเอามาคำนวณกันครับผม แล้วนำมาบวกลบกัน จะสรุปเป็น เงินที่ Lazada จะโอนให้เราทุกๆแต่ละรอบบิลนะครับผม มันจะมาอยู่ช่องนี้นะครับ ส่วนถัดไปครับผม กำไรสุทธิ หักต้นทุนแล้ว ช่องนี้เนี่ย เป็นช่องที่เพื่อนๆหลายคนที่ไม่ได้ทำบัญชีนะครับผมจะไม่รู้เลยว่า แต่ละอาทิตย์เนี่ยฉันขายของได้กำไรเท่าไหร่ บางคนขายของได้เยอะคิดว่าตัวเอง ได้กำไรเยอะ แต่ไม่รู้ว่าตัวเลขจริงๆเนี่ยมันเท่าไหร่ สำหรับใครที่ ทำตามแบบของผมนะครับ ตัวเลขเนี่ยมันจะออกมาแบบสรุปเป๊ะๆได้เลยนะครับผม หัวข้อถัดไปนะครับต้นทุนรวมสินค้า หัวข้อนี้นะครับมันจะสอดคล้องกับหัวข้อ ต้นทุนสินค้าต่อ1ชิ้นนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นสินค้า ตัวนี้นะครับข้าวสารเนี่ยลูกค้าสั่งซื้อมาจำนวน2ชิ้นนะครับในราคา100บาทซึ่งต้นทุน สินค้าเนี่ยผมลงไว้ต่อ1ชิ้น50บาทนะครับผม มันก็จะมา สอดคล้องกับช่องนี้นะครับผมเพราะว่ามันทำสูตรคูณกันนะครับผมก็เป็น50บาทคูณ2เท่ากับ100นะครับ ส่วนใครงงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีหลังนะครับผมช่องนี้ ส่วน หัวข้อต่อไปนะครับ เลขที่คำสั่งซื้อก็ให้เราเอามาใส่ได้เลยนะครับ ชื่อลูกค้า ตัวนี้เราก็ใส่ไป ถัดไปคูปองตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นคูปองของร้านค้านะครับก็คือคูปองที่เราสร้างขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่นพวก โปรโมชั่น fix combo หรือว่าคูปองส่วนลดเมื่อเราซื้อครบ300บาทลด5บาทอะไรประมาณนี้ครับที่เราตั้งขึ้นมาครับ หัวข้อถัดไปก็ค่าส่ง Lazada ออกให้ลูกค้าก็คือค่าส่งที่ Lazada เขาออกให้ลูกค้าซึ่งเราสามารถดูได้หลังจากที่ ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วนะครับมันจะโชว์ในระบบว่า Lazada มีออกค่าขนส่งให้ลูกค้าไหมออเดอร์นี้ถ้ามีออกก็ให้เรามาขีดตรงช่องนี้ได้เลย ส่วนหัวข้อถัดไปครับ ส่วนลดสินค้า Lazada ที่ Lazada ลดให้ลูกค้า ช่องนี้ก็ สามารถดูได้หลังจากที่ลูกค้าได้รับสินค้าแล้วเหมือนกันก็คือ บางออเดอร์เนี่ย Lazada เขามี เหมือนกับลูกค้าไปเก็บคูปองมาครับให้เราใส่ช่องนี้นะครับ ส่วนช่องแรกนี้มันจะเป็นค่าขนส่ง เพื่อนๆก็สังเกตดีๆนะครับก่อนคีย์ลงไป ส่วนช่องถัดไปครับ เคอรี่คิดค่าส่งผิด เราขาดทุน ช่องนี้ก็ เราก็เอาค่าที่ ขนส่งคิด ค่าขนส่งเราเกินจากเนี่ยจากช่องตรงนี้นะครับ ช่องกำไรขาดทุนค่าขนส่งเนี่ยสมมติว่าออเดอร์นี้ ผมแก้นะตรงนี้เป็น 70แล้วกัน แบบนี้เราติดลบ10บาทใช่ไหมก็ เราก็มาใส่ตรงนี้10บาท ก็ทำสีไว้ก็ได้สีเหลือง ก็เวลาเรา ตัดรอบบิลนะครับแต่ละอาทิตย์เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อสัปดาห์นี้เราต้องตามเคลมค่าขนส่งคืนจำนวนกี่บาทนะเหมือน ตัวอย่าง ตัวนี้ก็10บาทเราจะได้ไม่ลืม โอเค ช่องถัดไปค่ากล่อง ไอ้ค่ากล่องตัวนี้เนี่ยของผมนะผมจะคิดรวมกับ ค่าปริ้น ค่ากระดาษไปด้วย ของผมเนี่ยผมจะบวกไปเลยนะครับ ก็ค่าปริ้นค่ากระดาษนี่ผมตีว่า1บาทส่วนค่ากล่องผมก็ตีว่า4บาทผมก็เลยใส่ไป5บาทนะครับของใครต้นทุนเท่าไหร่ก็ใส่ไปตามนั้นเลยนะครับ ส่วนช่องถัดมาครับผมต้นทุนสินค้าต่อ1ชิ้นก็ตัวนี้มันก็สัมพันธ์กับตัว ต้นทุนรวมสินค้านะครับก็ให้เพื่อนๆใส่ ต้นทุนของสินค้าต่อ1ชิ้น ก็ ตัวอย่างก็ข้าวสารผม ราคาขาย150บาท ขายได้2ชิ้น รวมเงินที่ขายได้300บาท มันก็มาสอดคล้องตรงนี้นะ ก็ต้นทุนสินค้า1ชิ้น50ต้นทุนรวมตรงนี้มันก็เป็น100บาท ครับผม หัวข้อสุดท้ายนะครับ ดิบแม่ ตัวช่องนี้เนี่ย พอดีของผมอะครับผมใช้ ทุนของแม่ครับผมก็คือ สินค้าที่ผมขายได้เนี่ยผมจะคุยกับแม่แล้วครับผมว่า ถ้าขายสินค้าตัวนี้ได้นะเดี๋ยวจะแบ่งให้แม่ชิ้นละกี่บาท ก็สมมติของเพื่อนๆใช้ทุนของคนอื่นหรือว่าไปกู้ใครมา หรือว่าไปยืมของพ่อแม่มาก็สามารถใส่ตามผมได้นะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ช่องนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการใส่สูตรนะครับ โดย ตามตารางของผมเนี่ยเพื่อนๆจะต้องใส่สูตร ทั้งหมด5คอลัมน์ด้วยกันนะครับโดยคอลัมน์ที่เราจะต้องใส่สูตรเนี่ยผมได้ทำการคลุมดำไปแล้วนะครับ ก็มีคอลัมน์แรกนะครับผมเป็น คอลัมน์รวมเงินที่ขายได้ ให้เพื่อนๆใส่สูตรตามผมเลยนะครับ ให้พิมพ์ว่า เท่ากับ B4 คูณ C4 หมายถึงว่า ผลรวมของ B คอลัมน์ B ก็คือราคาขาย B4 คอลัมน์ B4 นะ150 ก็คือตัวนี้นะครับ คูณกับคอลัมน์ C คอลัมน์ถัดไปนะครับ คอลัมน์นี้นะครับผม ก็คือเงินหักค่าใช้จ่ายเท่ากับเงินขายได้บวก ค่าส่งลูกค้าลบค่าส่งจริงลบค่าคอม Lazada ลบคูปองร้านค้า ก็คือช่องนี้เนี่ยมันจะเป็นช่องที่ หลังจากเราทำคีย์ข้อมูลบัญชีจากการขายของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ยอดที่ Lazada จะโอนให้เราเนี่ยมันจะอยู่ช่องนี้เลยครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคีย์ข้อมูลเสร็จ ก็ให้เพื่อนๆดูเช็คดูว่าผลรวมทั้งหมดของ คอลัมน์นี้เนี่ยตรงกับยอด เงินที่ Lazada จะโอนให้เราไหมก็ให้เราเช็คในระบบดูนะครับ แต่ส่วนมากเวลาผมทำบัญชีของผมนะครับผมจะไม่ไปเช็คที่เว็บ Lazada เลย ก็คือ ผมจะดูจากคอลัมน์นี้เลยครับผมมันจะสรุปออกมาเป็นตัวเลขเป๊ะๆเลย ก็ส่วนมากก็ไม่มีปัญหานะครับจะตรงกับตามระบบของ Lazada เลยครับผม ก็ให้ใส่สูตรตามนี้นะครับผม เท่ากับ DC บวก FC ลบ EC ลบ GC ลบ NC นะครับ ส่วนคอลัมน์ถัดไปครับ กำไรสุทธิหักต้นทุน คอยเพื่อนๆใส่ สูตรว่า เท่ากับ I4 ลบ K4 ลบ R4 นะครับ มันก็มาจาก I4 ก็คือแถวนี้นะครับผม275 ลบกับ K4 ลบกับต้นทุนสินค้าลบ100แล้วก็ลบกับ R4 ก็คือ ลบค่ากล่อง เราก็จะได้กำไรสุทธิมาครับผม ก็ช่องนี้เนี่ยก็เป็นช่องที่สามารถ บอกเพื่อนๆได้เลยว่า สินค้าแต่ละตัวเนี่ยเพื่อนๆมีกำไรเท่าไหร่ หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วหัก ค่าคูปอง หักค่ากล่อง หักต้นทุนสินค้ากำไรสุทธิมันก็จะอยู่ช่องนี้เลยครับผม โอเคคอลัมน์สุดท้ายครับ ต้นทุนรวมสินค้าก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ว่าเท่ากับ S4 คูณ C4 นะครับมันก็จะมาจากเนี่ยต้นทุน ตรงนี้ครับผม50ไปคูณกับจำนวนที่ลูกค้าสั่งซื้อ คูณ2ครับผมมันก็จะเป็นต้นทุน รวมเท่ากับ100บาท โอเคจบครับผมก็ 5 คอลัมน์เนี่ยครับที่เราใส่สูตรไปเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องคีย์นะครับผม ก็คือเราแค่ใส่สูตรไว้ ก็ หลักๆเพื่อนๆจะต้องคีย์แค่ รายชื่อสินค้านะครับแล้วก็ราคาขายแล้วก็จำนวนที่ขาย ส่วน3ช่องนี้3คอลัมน์นี้นะครับผม เพื่อนๆก็คีย์หลังจากที่ลูกค้าได้รับสินค้าแล้ว และนี่ก็คือบัญชีขายของใน Lazada ของผมเองนะครับ โดยผมขออนุญาตปิดข้อมูลในส่วนของสินค้าที่ขาย และหมายเลขคำสั่งซื้อนะครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคอลัมน์ ค่าขนส่งจากลูกค้านะครับก็คือคอลัมน์นี้นะครับ หากคำสั่งซื้อไหนที่ Lazada ออกค่าขนส่งให้ลูกค้า ย้ำนะครับเฉพาะ ออเดอร์ที่ Lazada ออกค่าขนส่งให้ลูกค้าเท่านั้น โดยให้เพื่อนๆนำค่าขนส่งที่ลูกค้าจ่ายมา บวกกับค่าขนส่งที่ Lazada ออกให้แล้วจึงค่อยนำมาคีย์ในคอลัมน์ค่าขนส่งที่ลูกค้าจ่ายมานะครับโดยในแบบฟอร์มของผมเนี่ยผมได้คุมสีส้มไว้เพื่อนๆดูแล้วนะครับผม ก็คือจริงๆออเดอร์นี้เนี่ยลูกค้าจ่ายมาแค่32บาท28สตางค์นะครับ แต่ค่าขนส่งที่ Lazada ช่วยออกให้ลูกค้าเนี่ยจำนวนเงินทั้งหมด8บาท72สตางค์นะครับ แต่วิธีคีย์ลงในคอลัมน์เนี่ยก็คือให้เพื่อนๆนำค่าขนส่งของลูกค้าบวกกับ ค่าขนส่งที่ Lazada ออกให้นะครับ บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ก็เอามาคีย์นะครับของผมได้41ผมก็คีย์ลงไปนะครับ ส่วน ในคอลัมน์ค่าขนส่งที่ Lazada ออกให้ลูกค้านะครับ ก็ให้เพื่อนๆคีย์ตามระบบเลยครับผม เมื่อเราคีย์ข้อมูลลงตารางเรียบร้อยแล้ว หลังจากจบรอบบิล1สัปดาห์ ก็จะได้ผลสรุปหน้าตาออกมาแบบนี้นะครับผม อันนี้คือของผมเองนะครับผม รอบบิลนี้ของผมนะครับผมก็เป็นรอบบิลของวันที่9ถึง15พฤศจิกายนนะครับ ก็เนี่ย มีค่าขนส่งที่ทาง Lazada เก็บเราเกินมาด้วยนะครับ23 บาท นะครับผม ก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับผมรอบบิลนี้เนี่ยผมขายของได้ทั้งหมด 23,230 บาทนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้คือยอดที่ Lazada จะโอนให้เรานะครับ ในระบบก็ จะขึ้น ยอดนี้เลยนะครับ กำไร กำไรของผมก็คือ 2,436 บาทนะครับ ส่วนต้นทุนสินค้าทั้งหมดที่ผม ขายไป ในรอบบิลนี้นะครับผม 20,689 บาทนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆ คีย์ลงใน ช่องนี้นะครับผม สรุปยอดถูกต้อง ที่ Lazada ต้องโอนมา รอบบิลนี้นะครับผมก็ 23,242 บาท 77 สตางค์ ก็ตอนที่เพื่อนๆทำ บัญชีเสร็จก็ให้เพื่อนๆใส่สีแดงไว้ก่อนนะครับผม ก็ตอนแรกผมก็จะใส่ คือของผมตอนนี้เนี่ยมันโอนแล้วก็คือหมายถึงว่าผมได้รับเงินนั้นเข้าบัญชีแล้ว แต่สำหรับเพื่อนๆที่ เพิ่งคีย์ข้อมูลครั้งแรกก็ ใส่เข้าไปว่า ยังไม่ได้รับ เงิน ก็ให้ใส่ตัวหนังสือสีแดงไว้นะครับผม ก็หลังจากที่ Lazada โอนเงินให้เราแล้วก็ให้เรามาเปลี่ยนเป็นสีเขียว ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ให้แก้ข้อความตรงนี้ว่า ได้รับเงินแล้ว ส่วนตรงนี้ ก็คือ ยอดเคลมของรอบบิลก่อนหน้านะครับ คือผมจะมาใส่ตรงนี้นะ
ก็จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการทำบัญชีขายของออนไลน์นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำบัญชีนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ก็คราวหน้าผมจะได้ นำคลิปดีๆมาแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆอีกนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย